ภัยแล้งถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของเกษตรกรไทยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาของผู้ที่ปลูกข้าวโพดหวานที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะเขาใช้นวัตกรรมที่เรียกว่าระบบสายน้ำหยด ซึ่งนอกจากระบบนี้จะช่วยประหยัดน้ำแล้วนะคะยังช่วยลดต้นทุนการผลิตได้มหาศาลทีเดียว เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณปิยพงษ์คำมีสว่างค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งที่นี่มีการวางระบบน้ำหยด ซึ่งเป็นระบบเทคโนโลยีการเกษตรอัจฉริยะ ที่มีการให้น้ำผ่านทางสายยาง โดยมีระบบเซ็นเซอร์เป็นตัวควบคุม ซึ่งจะช่วยประหยัดน้ำได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะแก่การทำการเกษตรในช่วงหน้าร้อนที่มีน้ำน้อยแบบนี้ครับ การทำงานของระบบสายน้ำหยด เริ่มต้นจากการติดตั้งเซ็นเซอร์ และวางระบบสายยางไปตามแนวแปลงข้าวโพดหวาน จากนั้นปักตัวเซ็นเซอร์ลงดิน เซ็นเซอร์จะวัดความชื้นในดิน หากต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ระบบจะสั่งงานให้เปิดน้ำออกมาโดยอัตโนมัติ โดยน้ำจะไหลไปตามสายยาง และรดน้ำเป็นจุดๆ ตรงกับต้นข้าวโพด หากความชื้นในดินอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระบบจะทำการหยุดจ่ายน้ำอัตโนมัติ ช่วยให้ประหยัดน้ำในการปลูกข้าวโพดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงประหยัดต้นทุนด้านแรงงาน ในการรดน้ำข้าวโพดทีละแปลงอีกด้วย จากกมลเจียจวบศิลป์ตัวแทนเกษตรกรที่ใช้ระบบสายน้ำหยดบอกกับเราว่า
ผลิต ในการ ได้ผลผลิตก็จะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้การให้น้ำ
ตั้งแต่หันมาใช้ระบบนี้ทำให้ได้ผลผลิตมากขึ้นเป็นเท่าตัว
ข้าวโพดเนี่ย ทุกต้นเนี่ยได้ปริมาณที่
จากเดิมปลูกข้าวโพดได้ไร่ละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม เพิ่มขึ้นเป็นไร่ละ สองถึงสามพัน กิโลกรัม และข้าวโพดที่ได้เป็นข้าวโพดหวานที่เต็มฝักสมบูรณ์ มีน้ำหนักได้มาตรฐาน คุ้มค่ากับการลงทุนวางระบบนี้
ช่วงแรกอาจจะใช้ต้นทุนเยอะหน่อย เพราะว่าค่าสายน้ำหยดกับอุปกรณ์อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ถ้ามาเทียบกับระยะเวลาเนี่ยมันสามารถใช้ได้ สามถึงห้า ปี มันก็ทำให้ต้นทุนการผลิตลดลง เพราะเราไม่ต้องจ้างคนงานรดน้ำ เราใช้แค่ปั๊มน้ำหนึ่งตัวกับเราหนึ่งคน ก็สามารถรดน้ำได้ สามถึงห้า ไร่ต่อวัน
ระบบสายน้ำหยดนี้เกิดขึ้นจากการพัฒนาของมหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่และภาคเอกชน เพื่อใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมทางการเกษตร มาช่วยลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรกว่าเท่าตัว และที่สำคัญสามารถรับมือกับปัญหาพืชขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าร้อนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ทั้งนี้ข้าวโพดนับเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ และสามารถส่งออกได้ในปีที่แล้วกว่า สี่แสน ตัน สร้างรายได้เข้าประเทศมูลค่ากว่า หกพัน ล้านบาทเอกชัยหาหลังถ่ายภาพ ปิยพงษ์คำมีสว่าง ทีมข่าว True for You รายงาน